กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาว แตงกวา คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี
ผักสดหลากสี มากมีเหลือคณา ผักบุ้ง แตงกวา โหระพา ถั่วฝักยาว มีทั้งมะเขือ มะระ มะนาว แครอท ผักกาดขาว เรามากินเอย สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูได้ไปตลาดมานะคะ คุณครูได้ไปซื้อผักให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่าง ลักษณะ และสีของผักนะคะ อันผักนะคะ แตงกวานะคะ แตงกวามีลักษณะทรงกลมนะคะ มีลักษณะกลม รูปทรงกระบอกนะคะ มีสีเขียวอ่อนถึงสีเขียวเข้มนะคะ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง เป็นไม้น้ำนะคะเด็กๆ ไม้ล้มลุก ลำต้นทอดไปตามน้ำนะคะ ลำต้นของผักบุ้งนะคะ ลำต้นและใบของผักบุ้งจะมีสีเขียวนะคะ มีข้อเป็นปล้องนะคะ ข้างในนะคะ ข้างในจะกลวงนะคะ ข้างในจะกลวง ถั่วฝักยาวนะคะ เป็นผักสมุนไพรนะคะ เป็นฝักสีเขียวยาวนะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งดิบและก็สุกนะคะ เด็กๆ คะ ผักทั้งสามชนิดนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ เด็กๆ สามารถรับประทานได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาว แตงกวา คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี